อ่ะพี่น้องหลังจากกินข้าวมื้อเที่ยงเผ็ดๆนะกินกะเพรา นะมาจัดข้าวเหนียวถั่วดำสักหน่อย ในถุงละยี่สิบห้าบาท ก็ถือว่าโอเคนะนะวันนี้ฝนตกด้วยนะ เย็นๆสบายแบบนี้ จัดสักหน่อย มากินกับน้าเล็ก ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ มาข้าวเหนียวถั่วดำกับน้าเล็กนะ แบบนี้ ข้าวเหนียวก็นุ่มนะ ถั่วก็ถือว่าทำได้นุ่มดีนะ รสชาติหวานกำลังดีเลยไม่ไม่ไม่ได้หวาน จี๊ดมากนะ ข้าวเหนียวถั่วดำนี่กินตั้งแต่สมัยเด็กๆฮะชอบฮะ เป็นนักเรียน เนี่ย พอแบบ อายุมากแล้วก็กินบ่อยไม่ได้นะ นานๆกินที ปีละครั้งก็ ว่าโอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้นะและก็พามาชิม ข้าวเหนียวถั่วดำที่ซื้อจาก ตลาดนัดของเราคือ ร้านน้อยบ้านฉางก็ถือว่าโอเคอร่อยนะ ยี่สิบห้าบาทก็กำลังดี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ